ไป ลุย อันนี้เขาฮ้องหยัง เขาฮ้องหม้องหยังมุน ฮะ เขาฮ้องหม้องหยังอะปู่ฤาษี โอ้ย บันไดเพิ่น อ๋อ นี่ นี่นี่นี่ หัวช้างแล้วมีน้ำย้อยลงมานำ พี่น้องเอ้ย แนวบ่เคยกินก็ได้กินละบัดนี้ก็ได้ โอ้ โตมันยังไต่มุมมัมมุมมัมอยู่
เห็นคลิปกินนะ
สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย วันนี้ครับลุงปีเตอร์สิพาพี่น้อง เลาะชมบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับพี่น้องครับ เป็นถนนริมโขงนะครับนี่เด้อ เราสิสังเกตว่ารถทางฝั่งนี้นะครับก็สิแล่นทางขวามือเด้อครับผู้ใดมาเที่ยวท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับเราก็ต้อง ฝึกนะครับในการใช้รถใช้ถนน อันนี้ทางขวามือนี่ครับเป็น บันไดพญานาคครับพญานาคคู่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นศาลเสาหลักเมืองพี่น้องเสาหลักเมืองนะครับ มีดอกมงดอกไม้มาจำหน่ายกันนะครับ เลาะไป ตามริมโขงไปเรื่อยๆนี่นะครับเราสามารถที่จะชมทัศนียภาพนะครับวิวที่สวยงาม ทั้งสองฟากฝั่งนะครับนี่สวยงามครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศ ร่มรื่นดีขนาดครับ ครับเดี๋ยวลุงปีเตอร์สิพาออกไปถ้ำช้างเด้อครับพี่น้องเด้อ ไปเบิ่ง วิวธรรมชาตินะครับรวมไปถึงไปพบน้องๆนะครับที่ได้พูดคุยได้นัดพบเจอกันนะครับผู้สาวลาวน่าฮักน่าฮักนะครับแล้วก็ไปเบิ่งถ้ำช้างนะครับขึ้นปีนภูปีนผาขึ้นไปบนหลังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับไปออกไปนำกันครับ เบบี้ เบบี้กับดอกคูณหันหน้ามาหน่อย อ่ะหันหน้ามา
แต่ก็เริ่มเมื่อยแล้ว
โอ้
ลอยแข้งแล้ว
เมื่อยแล้วบ่
เมื่อยแล้ว
ลอยแข้งลอยขาแล้วพี่น้องเอ้ย หาก็ขึ้นได้บ่ฮอดซาวขั้น บ่ไหวเลยนี่เนาะ เป็นหอบแล้วแบบนี้ฮะ
ไม่ได้สอบว่า
บ่ได้ซื้อมาอะไรนี่มาติดตัวนี้
บ่ได้สู้มา
แม่นแล้ว
เอาอยู่นี่อยู่บ้านนี้เลยบ่
บ่อยู่บ้านอยู่แถวนอก
อยู่แถวนอก
โดย
มีแต่เบบี้อยู่นี่
เบบี้อยู่บ้านนี้
เบบี้โทรนำมาบ่นี่
โดย
เลยเป็นโทษเลยเป็นบ่ โอ้ยบ่น่ามาเลยว่าท่านเบบี้ตัวมาแล้วไป ลุย วันนี้น้องๆเพิ่นน่าฮักนะครับ เพิ่นมาหับเอาอ้ายเพิ่น
ไทยคือเดียว
วิวโคตรงามเลย
อันนี้เขาฮ้องหยัง เขาฮ้องหม้องหยังหมู่นี่
ฮะ
ฮะ
อุ้ยยังก็คุย
ปู่ฤาษี
เขาฮ้องหม้องหยังอะ ปู่ฤาษี
แม่น
อืม ปู่ฤาษี
งานสังกะสี
ปู่สังกะสา ย่าสังกะสีบ่พ่อ อ๋อ ไอ้สัน โอ้
สังกะสายงานสังกะสี
Amazing
เอาเอาถึงเลย
ออกมานี่คือปากถ้ำนะพี่น้องเนาะ ปากถ้ำเราก็สิเห็นวิวทางนอก เห็นหมู่บ้าน
งานสังกะสี
เนาะ ได้เห็นหมู่บ้านงามๆ
นี่ใช่ของเด็กหน่อยที่มันเพื่อน น้อง
อะไรนะห่างของไทย
ถ้ำนี้มีสูงกว่านี้อีกบ่
มีอยู่เทิงยอดยอดภูเลย
ยอดภู
แต่ก็จะบ่ได้ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
เขาบ่ให้ขึ้นแล้วเป็นหยัง
แม่น ยังมันยังบ่แล้วคันไดหัก
อ๋อกำลังเฮ็ดบ่
คันไดมันหัก
ขันไดไหมฮะ
อ๋อ
ขึ้นสุดยอดเลย
อ๋อสูง
อันตราย
อืม
อันตรายเนาะ
หอชมวิว
หอชมวิว
แม่น
เป็นหอชมวิวเนาะ
แนมเห็นฮอตถังพูเลย
โอ้
เห็นฮอตผังไทย
งาม
เทื่อหน้าเจ้าคิดฮอดอ้ายเจ้าขึ้นไปเทิงๆหั้นเด้อ
เลย เป็นวินเป็นลมเลย
สูงสูง
เออ
สูงสำนี้
ไปอีก
บ่เคยขึ้นจักเทื่อยัน
เออเบบี้ฮอด ขึ้นไปฮอดแล้วเบบี้ก็ฮ้อง ฮ้องหาอ้ายเด้อ อ้ายปีเตอร์ข้อยอยู่เทิงๆพี้เด้อซั้นดอก อืม
เอารถกู้ภัยมาเอาแน่
เออ
เอาเงิน
ข้อยลงบ่ได้ว่ะ
เอาอันเฮลิคอปเตอร์มาเอา
น้องๆเพิ่นพามาเที่ยวครับ อืม อันนี้ อั่น พี่น้องไทยเราเด้อครับนี่ มาจากจังหวัดใดครับ บุรีรัมย์สุรินทร์อุบลอุบล
อุบลครับอุบ
โอ้
ล
ผมอยู่นครพนมเด้อ
ครับผม
เป็นยูทูบเบอร์ชื่อช่องว่าลุงปีเตอร์เลาะเซาะแซ่บ
อ๋อลุงปีเตอร์เนาะ
ครับ
ยูทูบเบอร์ใหม่บ่เหรอ
แบบใหม่ๆอยู่นี่แหละครับผม
โอ้เห็นแต่ของไอ้หมออีหยังก่อน
ไป บอลพาเที่ยว
เออบอนมาเที่ยว
บอลพาเที่ยว
ของไทยของไทย
อันนี้อันนี้ของเรา
ไทบ้านเจ้าอุบลก็มีวารินก็มีบ่าวแม็ก
เออมีบ่าวแม็กแมนแมน
เลาะตลาดตะลีเนี่ย
สาวพรเหรอ
บ่าวหัวหยอง บ่าวหัวหยอง เลาะตลาดตะลี อันนี้เด้บ่ได้เฮ็ดช่องบ่
ไม่ค่ะไม่
บ่บ่บ่ทายมวนซื่อ
คือบ่เฮ็ดแหน่
เออ
ขี้เกียจตัดต่อ
ขี้เกียจตัดต่อบ่ต้องตัดแล้ว ถ่ายแล้วก็ลงโลดแหล้วเนาะ
โอ้ มันหลาย
มันหลายโพดบ่
ค่ะ
อ๋อ
ไปไหม
ยินดีที่ได้รู้จักเด้อครับเด้อ
ค่ะ
มาเที่ยวเป็นครอบครัวเลย
ขึ้นเทิงไปอีกบ่นี่
ฮะ
ขึ้นในน้ำหูย่าน
ขึ้นไปไส
ได้
ขึ้นไปฮอดนี่บ่ ฮอดพระนี่บ่
แม่
ได้บ่บี
บียี่ทงนี่บ่สางป่งค่ะ
แม่
มันมีสางป่ง
ช้างป่ง
แม่น มันป่งเองเลย
มีช้างก็จะว่ามันมี
บ่
เลย
ช้าง
มีช้าง
สาง
นะเดียวน้ำกัน
เบบี้ สร้างแบบใด
สร้างหินงอกบ่
สร้างหินงอก
แม่นเลย
แม่น
ตะกี้เป็นช้างเป็นหินนี่แหละแต่อันงวงช้างนะป่งออกมา
อ
เออ
แล้ว
ืม
เป็นเป็นหินก้อนลูกสร้าง
ต่างประเทศเป็นฝรั่งไม่หยังก็เจ้ามาลิ้นแล้วก็เจ้าลักตัด
โอ้
แต่ก่อนนั่งผมหอมเลยนะคันมันอยู่ถ้ำเอราวัณจังหวัดเลยมันน่าเป็นเป็นถ้ำนั่งผมหอม
เอา แต่ก็เจ้าเอื้อนทับช้างเลย
อืม
น้ำผนังถ้ำมันจะหูหอยหูหูสร้างเลย
ครับ
หูสร้างเป๊ะๆเลยครับแถวจังหวัดเลยแหละแถวแถวสุวรรณคูหาถ้ำสุวรรณคูหา
ขึ้นไปไหมเราย้าน
ไปพาขึ้นไปดูซะ
ถ้าขึ้นไปเที่ยวแน่นะ
ไปเบิ่งแหน่ไป
ถอดประกันถอดรองเท้าเด้อ กันถอดรองเท้ายางเลย
เจ้าก็ยังบ่ถอด
เป็นถอดรองเท้าได้หลังเขาประกันถอดเลย
ลุงปีเตอร์กับมาหม่นน้ำเขาคือพี่น้องเลย บรรยากาศแบบนี้ต้องมาให้ได้นะครับบ่มาบ่ได้ เสียโอกาสนะสวยๆแบบนี้ต้องมาครับพี่น้อง นี่
พญาสร้างเอราวัณไปเข้าไป
เบบีบ่เห็นหน้าเพิ่นเพิ่น
เป็นลูก
ยังบ่เห็นช้างเลย
เป็นลูกที่อยู่ข้างในเป็นลูกหัวสร้าง
เป็นรูปช้างเลยบ่พ่อ
บ่ว่าเป็นลูกหัวออกมาเห็นดิมันแคบ
อ๋อเราเข้าไปส่องเบิ่งได้จั่งซี้บ่
ได้ครับผมอ่ะมันแคบต้องต้องถอย
โอ้ยสาวเมืองอุบลคืองามแท้
<laughs>
ฮะ
เออ
ปิดเทอมบ่นี่
อ่าหนูเรียนจบแล้วค่ะเฮ็ดงานแล้วค่ะ
เรียนอยู่ไส
หนูเรียนจบอาชีวะอุบล
บ่เฮ็ดงานอยู่ไสบัดนี้
เฮ็ดงานอยู่แถวเอ่อโรงเรียนเทคนิคเป็นบาริสต้า
อืมเพื่อได้ไปเที่ยวอุบลเด้อ
ได้ค่ะ
เราสิติดต่อกันได้จั่งใดเอ้า
อ๋อ ช่องทางไอจี
ไอ จี บ่ชื่อเดี๋ยวให้หาให้เด้อ
ได้เลยค่ะเอาเอาช่องพี่มาก็ได้ตาม
เดี๋ยวถ่าย ช่องพี่มาบ่เอาเพจเนาะ
เพจ
เพจเลาะเซาะแซ่บ
เลาะไม่อย่างร้อน
YouTube ก็เลาะเซาะแซ่บคือกัน
เสาะแซ่บ
เพจก็เลาะเซาะแซ่บคือกัน
โอ้เน็ตใช้ไม่ได้เลยพี่เป็นไรวะ
มันนี่เข้ามาในถ้ำมั้ง
มันมีสัญญาณ
ตกอยู่ในอุบลผู้เจ้า
ลงข้างล่างดีกว่า
อือฮึโอเคมานอนจักมื้อแม่
นอนสองนอนสองคืนจ้ะ
สองคืนมื้อนี้มื้อแรกบ่
แม่นค่ะถึงมาหอด
ไปนอนไสแหน่
เอาโรงแรมยังจำบ่ได้ลูกสาวคนนี้
แม่นบ่สิไปเที่ยวไสต่อนี่แม่
ว่าสิเพิ่นว่าสิไปทำอะหยังทำ
ถ้ำประฝา
ทำ
ถ้ำพระ
ทางแอน
ถ้ำแอ่น
ทางแอนทางไหนคะไปทางไหน
โอ้ออกไปก็เลี้ยวขวาไปพู้นบ่ไปท่าฝรั่งบ่
ฮะ
ท่าฝรั่ง
ไม่รู้จ้ะ
พ่อไปบ่
เพิ่นว่าสิพอที่เราไป
โอ้ท่าฝรั่งวังสีครามเด้อ สาวๆมาลี่ครับ มาลี่อยู่ในถ้ำนี่ครับเพิ่นพากันมาลี่อยู่ในถ้ำเด้
โอ้ย
อืม
เดี๋ยวเราไปถ่ายวิว ขอพรเด้อ ขอพรให้ปังๆต้องปังๆไว้
อ๋อ นี่
ตามเยอะ
นี่นี่นี่
มีน้ำย้อยบอ
หัวช้างแล้วมีน้ำย้อยลงมานำอือฮึว่าไงมันเป็นลักษณะคล้ายๆหัวช้างกับมีงวงช้างเนาะ
ตอนตะกี้ก็มีได้
ฮะ
มีตอนกี้มันมีแล้ว
แม่นบ่
ต่างประเทศกับเจ้ามาหลีแล้วกับเจ้าหลักตัดเอามีหนะ
โอ้ตัดเอางวงช้างฮะ
แม่น
อืมนี่พี่น้องเป็นหินย้อยนะครับ เป็นหินย้อยธรรมชาติเนาะ
น้ำย้อยลงมา
น้ำย้อยลงมาใส่นะครับ สวยๆเลยพี่น้องลุงปีเตอร์พามาเบิ่งธรรมชาติมื้อนี้เลาะตลาดแล้วเราก็มาเบิ่งธรรมชาติ ต้องขอบอกขอบใจทีมงานน้องเบบี้สาวงามมื้อนี้เพิ่นหยุดพักนะครับ เป็นช่วงพักปีใหม่ลาวเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยได้พาอ้ายมา
ถ่ายรูปนะแจ่มแล้วแหละ
ๆ
อืม
แม่ไปไปย่อ
บ่ฮู้ว่ามาขายเสือมีนี่นะ
หมูลืมอ่ะนะถ้าขายได้สามสี่โมง
โอ้ยบันไดเพิ่นโอ้ย
ยาม
น้อง
แซ่บแซ่บ
อันนี้กำลังถามหาส่องเจ้าอยู่
เลาะเสาะแซบ
อ๋อเหรอ
ยังพาไปติดตาม
กำลังกดเอาซ่องลุงปีเตอร์ครับ
ลุงปีเตอร์เชาะแซะ
แม่นแหละ
บอสอดแซ่
อันนี้อยู่มหกนำกันไปเลยบ่
แม่นี่ห้องเดียวอีก
แม่ ห้องเดียวห้องเดียวกันไปเลย
ห้องเดียวกันเลย เมื่อนั้นได้เจอกันอยู่บ่ฮึที่ลุงปีเตอร์ไปถ่ายอยู่หน้าโรงเรียนฮะ
บ่เห็นแต่เบบี
มีมีแต่บีบี
มีแต่เบบี้ผู้เดียวเพิ่นหลุดออกมาฮะ
แม่น
เพิ่นมาน้ำหลังเด้ คือบ่เห็นวะ
ให้เราเขียนนะ
หรือว่าเขียนผิด
ในเพจบ่หรือหยัง
เพจ
มีเพจ
ในเพจก็เลาะเซาะแซ่บคือกันเพจ
เลาะเชาะแซะ
แม่นอยู่บ่เขียน
สายเอามาเบิ่ง
มันเป็นสำเนียงไทย
มันไม่ออกอ่ะ
หรือว่าเฮาเอาไปไปแล้ว ให้เราพิมพ์ให้
โอ้ย
กล่องสีแดงว่าเป็นหยังว่ามันมีตอนนั้นแสนสี่สามอย่างแสนสี่ มี
มีหม้องกินบ่
กับสองอันนี้ ดีแล้วว่ามีหมองกินบ่
หม้องกินหม้องใดนะ
แนวกินเนาะ
ฮะ ไปลม อยู่ไต
อยู่ไส
ฮ้านดอกคูณเด้ฮ้านดอกคูณเพิ่นขาย
ฮ้านข่อย
ร้านเจ้าบ่ขาย
เอง
โดย
หยัง
ขายมีเบิด
มีเบิร์ดฮอนดอก
ไม่หยังก็มี
ลาบช้างลาบ
มี
เออเดี๋ยวไปกิน
ลาบไดโนเสาร์นี่
เดี๋ยวไปกินข้าวบ้านตองคูนเนาะ
โดย
โดย
โอเคไปไปขอพรนำบักขี้หินซะก่อน
กับ อยู่อยู่ห่างแล้วก็มีฮ้านคือข้าวเปียกบ่
แม่ทานเธอข้าวเปียก
ฮ้านก๋วยเตี๋ยว
ซื้อไข่ดอกไข่ลูกไข่ดอกคู่นำ
ไข่ลูก
โดย
ปอกให้กินได้อยู่บ่
ได้
เออ ดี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 
บริการให้ฟรีเลย
แจ๋วเลย เดี๋ยวไปนั่งร่มกันอยู่หันน้ำเนาะ
โดย
เผื่อมีผู้บ่าวไทยสนใจกะ ร่มเอาเองเด้อบัดนี้
ได้
ติดต่อให้เดียวได้
แต่ว่าเบบี้จองแล้วเด้อ
ติดต่อให้เดียวเลย
เบบี้บ่ให้ไผได้เบบี้ฮะ
อืมลุงลุงเจ้าเองบ่
ได้ยิน
เออตะกี้ก็เบิดไปเลยเนาะ
มาสงคราม
ให้เขาไปได้ดีบ่
บ่อยู่ในกู
แล้วสุกจอยที่สงคราม สงครามจะมันดีมาก
โอ้มาลีหม่องลีสงครามบ่
อยู่ไสเนี่ยบ่เคยลงอยู่บ่เคยบ่ บอก เขามันสิไปซอดพูดบ่
อยู่อันหัวควายแต่บ่เคยขึ้นได้เถื่อตั้งแต่เกิดขนาดอยู่บ้านนี่นะ
หมู่เคยไปที่จังหวัดกลาง
เคยขึ้นฮอดอันก่อนไม้เชียงไผ่แล้วลงยานเอง
แม่
อันนี้อันตก มีบัตร
รู้
มีบี้ลูกบี้เยอะ
เอาตีอีกตีอีก
สามบาทแล้ว
เอาอีกบาทหนึง
เอาอีกบาทหนึง เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเสียงดังๆ
ดึงดังติ๊งติ๊ง
เฮ็ดดังๆ
อืมตีมันจะมาตีคอยแท้ต้องต้อง
ตอนนี้ เอาอีกบาทหนึ่ง
คือคือเสียงบ่กองน่ะสิลองดูอันนั้นมันมันอันนั้นแล้ว
ลองดูกับคูณกับคูณลองดู
มันมันดนแล้วน่ะ
คนบาปบาปหลาย
คนบาป ว่าอันนี้ตีบ่มีเสียงเลย
ย่อย่อ
เห็นบาปหลาย
เนี่ย เออเว้ย
หันหน้ามาหันหน้ามาเนี่ย หันหน้ามาพี่ตอนตี
เอาดนตรีอีก
อืม
ตีบาปลง
ย่อไหมย่อไหมของงาม ย่อไหมขอท่านไผ่ย่อขึ้นเลย
โอ้ อ่าโอเค
ขอพรวะ ขอพรกันวะ
แม่นแบบอันใด
โอ้ยย่อย่อบ่ขึ้นได้ใช่แล้วนี่บ่
อันใดสิเป็นจริงก็ให้มันขึ้นว่องๆบ่ให้นะ
มันบ่ขึ้น
ขึ้นแล้วบ่ได้แหละ
คันไปย่อบ่ขึ้นสุดหัวได้
ชุดหู
เออ บ่กล้าย่อ สามเทื่อ
ย่ออะไรได้วันนี้ได้
ย่อหินสามเทื่อบ่
แม่
แม่น คัน
อีกบัดนึงก่อน
ขอให้นะแบบนี้แหละย่อขึ้น คันให้ย่อบ่ขึ้นแล้วแม่นบ่ได้
อ๋อ
อลีเลยบ่นี่บี
อาลีนะหมู่อยู่
ตอนก็เจ้าเฮ็ดอยู่ใต้หาคือเดี๋ยวนะมีผู้หนึ่งย่อบ่ขึ้น
อืม
แค่หินก็บ่ได้หนักปานใดนี่น้อยหนึ่งค่ะย่อบ่ขึ้น
ตัวเพิ่งก็เคยย่อบ่ขึ้นบ่
เคย
ยันย่อบ่ขึ้นเด้ไปเนาะ
ตอนเสงมสี่หมู่มาย่ออืม
ไปย่อแอน
ย่อแม่บ่ได้ย่ออะไร
ข่อยย่อแล้ววันนี้
ยะ ยาบ่ขึ้น
ย่อขึ้นผู้เดียว
ยันบาปหลาย
ยันบาปหลาย
ไปแม่
นี่ครับ
ย่อแล้ววันนี้
ย่อหินนี่
ย่อโลดเบบี
ขอพรเพิ่นแล้ว
ย่อหินอันนี้ท่านย่อขึ้นสามบาท ตามคำอธิษฐาน ก็แสดงว่าประสบความสำเร็จหรือว่าได้
มีมือย่อบ่ขึ้นบ่
ในพรที่ขอไว้เนาะ
อย่าได้ย่อบ่ขึ้น บ่ย่อลาบ่ย่อ
คือพัดลมตกใส่หัว
ฉันตกใส่หัว นักบ่แม่ม
ธรรมดานะไม่ได้นัก
หรือซาลาบ่ย่อบ่
นักว่ะ
นักอยู่
นักเด้อ สุดที่แล้วแม่มจับกล้องให้เราแม่ม
มาแล้วจับกล้อง
ฮะ
จะบ่ย่อบ่
ให้ไปย่อดิ บ่ย่อก็ได้วะ
ได้
ได้
อ่า
แต่ว่าอยากอธิษฐานเบิ่ง
บ่ย่อก็ได้ได้อธิษฐานลองเบิ่ง
อยากว่ายันว่าอยากขอพร
บ่
โดย
ไป เพิ่นให้ย่อหินขอพรพี่น้อง แต่ว่าพาสาวๆมาย่อมื้อนี้ เฮาสิขอบ่ได้เพราะว่า เดี๋ยวพรเฮาสิบ่สำเร็จ เดี๋ยวน้องเขาสิรู้ว่าเฮาสิขอหยัง โดยเฉพาะเบบี้
เจ้าบ่พูดเหรอขอยัง
คือยกขึ้นแท้ซะ บ่แม่น พี่น้องเอ้ยแนวบ่เคยกินก็ได้กินแล้วบัดนี้ก็ได้โอ้ โตมันยังไต่อยู่มุมมัมมุมมัมอยู่ผู้สาวงามงาม แต่ว่าพากินนี่หั่นมหัศจรรย์พันลึก